อืมได้ยินเสียงไหมคะ สบายอืม <laughs> อืมได้ยินเสียงไหม พี่ระดาตบนะล่ะ อืม อืม ใช่ค่ะอุ๊ยคุณอิงกี้ทำไมน่ารักอย่างนี้ อยากซื้อให้คุณแม่จังเลยค่ะ ซื้อแพ็กเกจได้เลยไปบริการถึงที่บ้านเนาะพี่ระดาเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว inbox มาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเปลี่ยนสีไฟนิดนึง เดี๋ยวจะให้ให้เบอร์ติดต่อพี่ระดานะ สามารถซื้อแพ็กเกจไปแล้วก็พี่ระดาสีนี้พี่ระดาไปบริการที่บ้านเลย คุณแม่นอนอยู่ที่บ้านก็จริงๆอ่ะเป็นการเป็นการให้ของขวัญที่ดีที่สุดกับคนที่เรารักนะคะ
ย้ำได้เราสามารถย้ำได้
ให้ความสุขเขาให้เขาสบาย สวัสดีค่ะคุณแหม่ม สุวรรณชนา เออ ตอนนี้ ทั้งอยากแจกของทั้งอยากแบบโชว์เทคนิคว่า
ไป
เทคนิคการนวดหน้าของพี่ระดาเนี่ยมันมันเลิศมากเอางี้จริงๆคือโบก็เป็นเป็นตัวหนึ่งนะที่ชอบนวดหน้าแล้วก็ชอบไปลองหลายๆที่ แต่จะบอกว่าเทคนิคพี่ระดานี้เลิศมาก เวลานวดที่บ้านช่วยแนะนำครีมหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ระดาจะแนะนำให้ครบเลย ว่าใช้ตัวไหนบ้างสำหรับตัวนวดตัวขัดแล้วก็ตัวพอกนะคะ
เทน้ำเหลืองลงไปนะคะ
เดนน้ำเหลืองลงไป นี่พี่ระดากำลังสอนอีกคนนึงอยู่นะคะ เราก็เหมือนได้เรียนด้วยเลยนะ เนี่ยเรียนทางบ้าน เรียนเรียนทางออนไลน์